วะ
อ่าวิธี add กล้องครับ อ่ากดบวก อ่า จากนั้นครับ รอ search ครับ อ่ากล้องขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ
เนี่ย สองศูนย์หนึ่งเวลา add อะคุณก็ add เรียงผมก็เรียงให้คุณแล้วว่าไม่มีอะไรนี่
อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็คลิกข้างล่างครับ อ่า
อ้าวไม่เห็นได้อ่ะ
กด add พี่ทางขวาเพิ่มกดเพิ่ม อ่าแล้วก็ใส่
อืม
password ครับ
ระดับบัญชีก็เลย
สอง สาม สี่ ห้า หก enter ตกลง อ่า ตัวต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับ
เนี่ยแล้วมันก็เชื่อมต่อ ทีนี้พอเราเรียง ไอ พี แบบเนี้ย ก็ง่ายแล้ว ผมก็เลยแปลกใจว่ามันถาม password เพราะว่ามันไม่ควรจะถามไง ใช่ไหมถ้าถามคุณเสียบเปิดใหม่ทุกครั้งที่ดับถามทุกกล้องเหรอ ถ้าคุณเป็นสิบหกกล้องทำไง
ถามกล้องเดียวนั้นนะ
อ่าก็เนี่ยก็แสดงว่ามันมันต้องผิดอะไรสักอย่างหรือเปล่า การมีเน็ตหรือไม่มีเน็ต ถ้ามันคือ network มันก็ต้องถามทุกครั้ง
อ่ะมาใส่ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวภาพจะขึ้นอ่ะพี่ก๊อฟออกทางขวาคลิกขวาหน่อย
ผมไม่รู้ผมต้องกดคำว่าประยุกต์หรือเปล่า apply ใช่ไหมไอ้ห่าเนี่ยคำเนี้ย
อ่ะ คลิกขวาโอเคแค่นี้กดออกโอเค